เสือเฒ่าเล่าเรื่อง ยินดีนำเสนอ ดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า ทิ้งเพียงแสงสีส้มอ่อนๆ กับผืนป่าดงลานที่เป็นดงใหญ่กินพื้นไปหลายร้อยตารางกิโลเมตร ต้นไม้ใหญ่น้อย ทอดยาวบนพื้นป่าที่ปกคลุมด้วยใบไม้แห้งกรอบ พรานบุญถิ่นเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าหนักๆของเขา มือข้างหนึ่งถือปืนลูกซองคู่ใจไว้แน่น อีกข้างถือไฟฉายส่องทางในความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา พรานบุญถิ่นเป็นชายวัยกลางคน ผิวคล้ำแดดจากการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ร่างกายกำยำล่ำสันจากการเดินป่าล่าสัตว์มาตลอดชีวิต เขาเป็นพรานมือฉมังที่รู้จักป่าดงลานเป็นอย่างดี แทบจะเรียกได้ว่าป่าแห่งนี้เป็นบ้านหลังที่สองของเขา แต่คืนนี้ป่ากลับให้ความรู้สึกแปลกประหลาด ความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่ว ไม่มีแม้แต่เสียงหรีดริ่งร้อง หรือนกเขาแมวส่งเสียงเลย บรรยากาศรอบตัวดูอึมครึมและน่าอึดอัด ราวกับธรรมชาติกำลังกลั้นหายใจ พรานบุญถิ่นสูดลมหายใจลึกๆ สลัดความรู้สึกไม่สบายใจออกไป เขาเตือนตัวเองว่านี่มันก็แค่วันปกติอีกวันหนึ่งเท่านั้น เพราะป่าก็คือป่า หาความแน่นอนไม่ได้ ไม่มีอะไรต้องกลัว เขารู้จักป่านี้ดี มันไม่มีอะไรต้องกลัว อีกอย่างมีปืนคู่ใจไว้ป้องกันตัว จากสัตว์ร้ายและสัตว์เพียงชนิดเดียวในป่านี้ที่เขากลัวนั้นคือ ช้างป่า เพราะมันเจอคนทีไรเป็นตรงเข้าใส่ แต่ถึงกระนั้นเขาก็อดรู้สึกไม่ได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ สัญชาตญาณของพรานป่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานปี บอกเขาว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นๆ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งแฝงตัวอยู่ในดง จ้องมองการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ พรานบุญถิ่นส่ายหน้าไล่ความคิดนั้นออกไป พลางนึกขำตัวเองที่กลัวเหมือนเด็กๆ เขาเป็นถึงพรานมือฉมัง ไม่ใช่เด็กน้อยที่จะกลัวอะไรง่ายๆ จุดมุ่งหมายของเขาคือห้างที่ขัดไว้เมื่อหลายวันก่อน พรานบุญถิ่นเดินด้านด้นลึกเข้าไปในป่าจนมาถึงห้างที่เขาสร้าง มันเป็นห้างที่สร้างขึ้นระหว่างต้นไม้ใหญ่สองต้นที่ขึ้นเบียดกัน เขาปีนขึ้นไปบนห้างอย่างคล่องแคล่วด้วยความระมัดระวังไม่ให้เกิดเสียงดังจนเกินไป เพราะตอนนี้บรรยากาศรอบด้านมืดสนิทแล้ว เมื่อขึ้นไปถึงบนห้าง บุญถิ่นนั่งลงอย่างระมัดระวัง วางปืนลูกซองไว้บนตัก สายตากวาดมองไปรอบๆ ตรงข้ามห้างของเขาออกไปไม่เกินสิบเมตรนั้น มันคือต้นกระท้อนป่าที่กำลังสุกเต็มต้น และตามพื้นดินก็ร่วงเกลื่อนไปหมด ซึ่งตำแหน่งนี้ที่เขาอยู่นั้นเหมาะสมที่สุดที่จะใช้เป็นจุดสำหรับส่องสัตว์ที่จะเข้ามากินผลกระท้อน เพราะมองเห็นพื้นที่โล่งเบื้องล่างได้ชัดเจน คืนนี้บรรยากาศดูแปลกประหลาดกว่าทุกครั้ง หรือว่าเขาอุปทานไปเองก็สุดแท้จะเดาได้ แต่ก็มีบางจังหวะที่แว่วเสียงของนกตบยุงที่ดังแว่วมาจากที่หนึ่งที่ใดจากหุบในป่าแห่งนี้ เขานั่งนิ่งอยู่บนห้างเป็นเวลานาน สายตาจับจ้องไปยังพื้นที่โล่งเบื้องล่างใต้ต้นกระท้อนป่า รอคอยเหยื่อที่จะปรากฏตัว แต่ก็ไม่มีวี่แววของสัตว์ใหญ่เลย ความเงียบและความมืดดูเหมือนจะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนพลานบุญถิ่นรู้สึกอึดอัด แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคลื่อนไหวดังมาจากพุ่มไม้ด้านล่าง พลานบุญถิ่นตื่นตัวทันที ค่อยๆยกปืนขึ้นเตรียมพร้อม สายตาจับจ้องไปอย่างต้นเสียง ทันใดนั้น ภาพใต้แสงจันทร์ข้างขึ้น ร่างใหญ่โตของหมูป่าก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ มันเป็นตัวผู้ขนาดใหญ่ เขี้ยวยาวแหลมคม ดวงตาสีน้ำตาลเข้ม กวาดมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง มันเดินช้าๆเข้ามาในพื้นที่โล่ง ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกจ้องมองจากเบื้องบน พรานบุญถิ่นกลั้นหายใจครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา เพื่อสะกดกลั้นความตื่นเต้น ปืนในมือยกขึ้นเล็งจับไปที่ร่างหมูป่า กิริยาของเขานิ่งเป็นหิน รอจังหวะที่เหมาะสม ไอ้โทนเดินเยื้องย่างเข้ามา จมูกของมันดมกลิ่นไปตามพื้นดินตรงเข้าหาลูกกระท้อนสุก เสียงมันเคี้ยวจับจับดังแว่วมาให้ได้ยิน เมื่อหมูป่ามันหันข้างให้ เขาก็กระดิกไกทันที ปัง เสียงปืนดังสนั่นป่า ตามด้วยเสียงร้องอาร์ตอาร์ตของหมูป่าที่ถูกยิง มันล้มลงกลิ้งไปกับพื้น พยายามลุกขึ้นยืนด้วยขาสั่นอันเทา ก่อนจะล้มลงอีกครั้ง ขาสี่ข้าง ถีบตะกุยดิน และสุดท้ายก็นอนนิ่งไม่ไหวติง พรานบุญถิ่นสลัดปอกกระสุนเก่าอย่างรวดเร็ว ก่อนจะบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าไป เผื่อว่าไอ้โทนมันลุกขึ้นวิ่งหนี เพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ สัตว์ที่โดนยิงเห็นว่านอนนิ่งไปแล้ว แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ สัตว์ตัวที่โดนยิงกลับลุกพรวดขึ้นวิ่งหนีเข้าป่าต้องเหนื่อยตาม พรานบุญถิ่นนั่งนิ่งอยู่บนห้าง ข้างกายมีปืนลูกซองวางพาดอยู่บนตัก สายตายังคงจับจ้องไปยังซากหมูป่าที่นอนนิ่งอยู่เบื้องล่าง กระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าไปค่อนคืน ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรน่ากลัว และภาวนาให้เช้าเร็วๆ จะได้เอาหมูกลับบ้านไวๆ แต่ทว่าสัญชาตญาณกลับเตือนให้ระวังภัยอยู่ตลอด บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด อากาศเย็นเฉียบลงอย่างฉับพลัน ผิดธรรมชาติที่ควรจะเป็น เสียงสายลมพัดแผ่วเบาดังขึ้น แต่ไม่มีใบไม้ไหวสั่นแม้แต่น้อย เป็นเสียงลมที่ดูเหมือนจะมาจากที่ไกลๆ พร้อมกับเสียงพึมพำที่ฟังไม่ได้ศัพท์ ดังแว่วมาให้ได้ยิน พรานบุญถิ่นรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาเหลียวมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง แต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ นอกจากความมืดที่ดูเหมือนจะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ แสงจันทร์ที่เคยสาดส่องลงมาเบื้องล่าง ถูกเมฆหมอกบางๆบดบังทำให้ป่าทั้งผืนจมอยู่ในความมืดสลัว และความเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ทันใดนั้นเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากด้านหนึ่งในราวป่าเบื้องล่าง พรานบุญถิ่นสะดุ้งเฮือก รีบคว้าปืนขึ้นมาเตรียมพร้อม สายตาจับจ้องไปอย่างต้นเสียงอย่าง หัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นตระหนก เหงื่อเม็ดเป้งๆผุดขึ้นเต็มใบหน้า ในขณะนั้นที่พรานบุญถิ่นกำลังกวาดสายตามองไปยังทางที่เกิดเสียงการเคลื่อนไหว พลันเสียงกรีดร้องแหลมดังออกมาจากความมืดทำให้บุญถิ่นสะดุ้งโหยง หัวใจเต้นรัวเร็ว เขากวาดตามมองไปรอบๆอย่างตื่นตระหนก แต่ความมืดมิดทำให้มองไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้น สายลมเย็นเยียบพัดมานำกลิ่นเหม็นสาบบางอย่างมาด้วย บุญถิ่นรับรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นกลิ่นของตัวอะไร แต่ก็ต้องนิ่งเฉยเอาไว้ ไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อย จู่ๆ ความเคลื่อนไหวบางอย่างก็ปรากฏขึ้นที่ชายป่า ร่างสูงโปร่งค่อยๆ เคลื่อนตัวออกมาจากเงามืด พรานบุญถิ่นตาเบิกโพลงเมื่อเห็นว่าหญิงสาวในชุดชาวบ้านที่ขาดกระรุ่งกระริ่ง เดินตรงเข้ามา แสงจันทร์สาดส่องให้เห็นใบหน้าซีดเผือดของเธอ ดวงตาลึกโบไร้แววชีวิต จ้องมองมาที่ซากหมูป่าอย่างหิวโหย ผมยาวสยายพลิ้วไหวราวกับมีชีวิต พรานบุญถิ่นรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น หายใจติดขัด ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาพยายามขยับตัว แต่กลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ตรึงเขาไว้กับที่ ให้จ้องมองหญิงสาวปริศนาอย่างไม่วางตา หญิงสาวปริศนาเยื้องย่างเข้ามาใกล้ซากหมูป่า การเคลื่อนไหวของเธอผิดธรรมชาติอย่างน่าขนลุก ขาทั้งสองข้างเคลื่อนไหวในท่าที่แปลก ไม่มีเสียงฝีเท้ากระทบพื้น ราวกับว่าเธอล่องลอยอยู่เหนือพื้น เมื่อมาถึงซากหมูป่า เธอค่อยๆก้มลงช้าๆ ใบหน้าขาวซีดเข้าใกล้เนื้อที่ยังอุ่นๆ ท่ามกลางสายตาของพรานบุญถิ่น ทันใดนั้น หญิงสาวก็อ้าปากกว้างผิดมนุษย์ เผยให้เห็นฟันแหลมคม สีขาววาววับ ก่อนจะพุ่งเข้าขยำซากหมูป่าอย่างรวดเร็ว เสียงฉีกเนื้อและกระดูกแว่วมาให้ได้ยิน เลือดสีแดงสดกระเซ็นเปรอะเปื้อนใบหน้าและชุดของเธอ พรานบุญถิ่นรู้สึกเสียบว่าไปทั้งตัว บรรยากาศรอบตัวเหมือนจะหมุนขวาง เขาอยากจะร้องออกมา แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ได้แต่มองภาพสยดสยองตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หญิงสาวกัดกินซากหมูป่าอย่างตะกละตะกลาม เสียงเคี้ยวและดูดเลือดดังก้องไปทั่วป่า เธอกินอย่างรวดเร็วและไร้ความประนี ราวกับว่าไม่ได้กินอะไรมาเป็นร้อยเป็นพันปี ขณะที่กำลังกิน พลันนั้นเสียงลูกห้างก็ดังลั่น เธอก็เงยหน้าขึ้นมองพรานบุญถิ่นบนห้าง ดวงตาสีเหลืองอำพันเรืองแสงวาบในความมืด จ้องมองเขายังหิวกระหาย ริมฝีปากเปื้อนเลือดยิ้มกว้างยังน่าขนลุก เผยให้เห็นฟันแหลมคมเต็มปาก เขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ทันใดนั้น หญิงสาวก็กระโดดพรวดขึ้นมา ยืนอยู่ใต้ห้างอย่างรวดเร็ว ดวงตาคู่วาวจับจ้องขึ้นที่พรานบุญถิ่นยังไม่วางตา เขาสะดุ้งหยง พยายามประคองปืนในมือให้นิ่งที่สุด แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง มือยังคงสั่นอยู่ไม่หยุด พรานบุญถิ่นพยายามควบคุมความกลัวที่กำลังแทรกซึมเข้าสู่จิตใจของเขา แต่ความหวาดกลัวนั้นดูเหมือนจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ทุกวินาทีที่ผ่านไป เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในหูเขาราวกับจะระเบิดออกมา ปืนในมือที่เคยมั่นคงกลายเป็นของหนักที่เขายากจะควบคุมให้มั่นคงได้ เขาพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอกลับแห้งผาก ความเย็นเยียบของอากาศรอบตัวทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งจากภายใน หญิงสาวปริศนายังคงจ้องมองเขายังไม่ลดละ ดวงตาสีเหลืองอำพันของเธอเรืองแสงในความมืดราวกับสัตว์ร้าย เธอยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ เผยให้เห็นฟันที่แหลมคมที่ยังเปื้อนเลือด พรานบุญถิ่นรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลออกมาจากทุกส่วนของร่างกาย เขาพยายามใช้สัญชาตญาณของพรานป่าที่สั่งสมมาตลอดชีวิตเพื่อข่มความกลัวในใจ แต่สิ่งที่เขากำลังเผชิญนั้น มันยากที่เขาจะควบคุมจิตใจได้ ท่ามกลางความเงียบสงัด หญิงสาวปริศนาเดินตรงมาที่ใต้ห้าง แล้วค่อยๆไต่ลำต้นของต้นไม้ที่เขาขัดห้างอยู่ ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ร่างของเธอเคลื่อนไหวอย่างไร้เสียง เพียงเสี้ยวนาที ใบหน้าของหญิงสาวที่มีลายเหลืองสลับดำก็โผล่ขึ้นมา อยู่ห่างจากเขาเพียงแค่ไม่กี่ศอกเท่านั้น พรานบุญถิ่นตวัดปืน เล็งตรงไปที่ใบหน้าของหญิงสาวในเสี้ยววินาที ก่อนที่นิ้วจะกระตุกเหนี่ยวไก ทันใดนั้นเสียงปืนดังสนั่นทั่วป่า ปั้ง แสงไฟจากปลายกระบอกปืนสว่างวาบขึ้น ตามมาด้วยเสียงของหนักๆร่วงกระแทกพื้นดังตุบ เขาเรียบส่องไฟฉายตามลงไป แทนที่จะเห็นร่างของหญิงสาวคนนั้นนอนสิ้นชีพอยู่กับพื้น เขากลับเห็นเพียงแต่ความว่างเปล่าเท่านั้น พรานบุญถิ่นรู้สึกชาว้าไปทั้งตัว เขารีบหักลำกล้องปืนแล้วยัดกระสุนนัดใหม่เข้าไป หัวใจของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เขาหันมองไปรอบๆ ด้วยความตื่นตัวอย่างเต็มที่ พยายามควบคุมสติของตัวเองให้มากที่สุด แต่แล้วจู่ๆ เสียงหัวเราะแหลมสูงที่ฟังดูน่ากลัว ก็แว่วมาจากที่ไหนสักแห่งในราวป่า เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ รอบตัวเขา แน่จริงเอ็งออกมาสิวะ พรานบุญถิ่นตะโกนออกไป แต่เสียงของเขากลับสั่นไหว ราวกับไม่มีความมั่นใจอยู่ในน้ำเสียงนั้น เสียงหัวเราะแหลมสูงยังคงดังต่อเนื่อง และในวินาทีนั้นเอง ร่างของหญิงสาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอเกาะอยู่บนต้นกระท้อนป่าฝั่งตรงข้ามในความสูงระดับเดียวกัน ใบหน้าของเธอปรากฏในแสงจันทร์ที่เลือนลาง เขาเห็นดวงตาสีเหลืองอำพันที่จ้องมองเขาอย่างไม่ลดละ ปากของเธอแยกเขี้ยวออกมาอย่างน่าขนลุก พรานบุญถิ่นรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เขายกปืนขึ้น เล็งไปที่ร่างของหญิงสาวปริศนาบนต้นกระท้อน มือที่จับปืนสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ เอ็งต้องการอะไร เขาตะโกนถามด้วยเสียงสั่นเครือ พยายามกลบเกลื่อนความกลัวที่กำลังท่วมท้น เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง ก้องกังวานไปทั่วป่า เจ้าในละสิ่งที่ข้าต้องการ เนื้อของเจ้าและวิญญาณของเจ้า หญิงสาวปริศนาตอบ และคำตอบนั้นทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทันใดนั้นร่างของหญิงสาวก็พุ่งทะยานออกจากต้นกระท้อน ลอยละลิ้วมาในอากาศด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ผมยาวสยายพลิ้วไหวดุจงูพิษ เล็บแหลมคมยื่นออกมาพร้อมจะฉีกร่างของเหยื่อ พรานบุญถิ่นไม่รอช้า เขากดไกปืนที่เล็งคอยท่าไว้ทันที ปัง เสียงปืนดังสนั่นป่า ลูกกระสุนพุ่งออกจากลำกล้องด้วยความเร็วสูง ลูกกระสุนพุ่งตรงเข้าอัดร่างของหญิงสาวปีศาจอย่างจัง ร่างของเธอกระเด็นกลิ้งลงสู่ผืนป่าเบื้องล่างด้วยแรงปะทะของกระสุน พรานบุญถิ่นถอนหายใจด้วยความโล่งอก คิดว่ากระสุนที่โดนจังๆ คงจะเอามันอยู่ แต่แล้วภาพที่เห็นต่อมาก็ทำให้เขาต้องตกตะลึง ร่างของหญิงสาวปีศาจค่อยๆขยับก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ต่อหน้าต่อตาเขา เธอหันมามองพรานบุญถิ่นด้วยดวงตาเรืองแสงอำพันและรอยยิ้มอันน่าสะพรึงกลัว มือข้างหนึ่งชี้ขึ้นมาที่พรานบุญถิ่นก่อนที่มันจะหัวเราะเสียงเล็กแหลมออกมา แฮ่แฮ่กระสุนธรรมดาของเจ้าไม่อาจทำอันตรายข้าได้หรอก ไอ้พรานโง่ เอ็งต้องเป็นอาหารของข้า เสียงของเธอดังก้องขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะที่สยอง พรานบุญถิ่นรู้สึกเลือดในกายเย็นเฉียบ กระสุนธรรมดาของเขาไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย เขารีบบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิงอย่างเร่งรีบ แต่ทว่าในตอนนั้นเอง หญิงสาวปีศาจก็กลายร่างเป็นเสือ แล้วกระโจนขึ้นห้างที่อยู่สูงจากพื้นดินร่วมห้าเมตรเศษ ด้วยว่าห้างที่สร้างขึ้นเพียงแค่รับน้ำหนักคนคนเดียวนั้น เมื่อมีเสือขนาดร่วมเจ็ดศอกเศษกระโจนขึ้นมาบนห้างเท่านั้น มันก็พังคลืนลงมา ส่งผลให้ทั้งคน ทั้งห้างและเสือร่วงลงมากับพื้น ยังดีที่ว่าร่างของเขาร่วงลงมาทับร่างเสือทำให้เขาไม่เจ็บมากนัก เมื่อตั้งตัวได้ เขาก็รีบวิ่งเพื่อออกจากป่านี้ทันที พรานบุญถิ่นวิ่งสุดชีวิตโดยไม่สนใจว่าหนทางกลับนั้นจะมืดมิดเพียงใด เขาต้องวิ่งฝ่าความมืดมิดของดงใหญ่ หัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิดออกมาจากอก เหงื่อไหลโซมกาย ขณะที่เสียงคำรามของเสือและเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยองของปีศาจสาวยังคงก้องไล่หลังมา บางครั้งเหมือนอยู่ไกลออกไป แต่วินาทีถัดมากลับดังแว่วมาจากด้านข้าง ราวกับว่ามันกำลังเล่นเกมไล่ล่า ทันใดนั้นเงาดำทะมึนพุ่งผ่านหน้าเขาไปอย่างรวดเร็ว พรานบุญถิ่นสะดุ้งโหงทิ้งตัวลงกับพื้นดิน พลางรีบลุกขึ้นและยกปืนขึ้นเล็งไปยังเงาดำที่คล้ายกับร่างเสือก่อนจะลั่นไกออกไป ปั้ง แต่ด้วยมือที่สั่นเทาทำให้เขาเหนี่ยวไกพลาด กระสุนพุ่งเฉียดไปกระทบต้นไม้ใหญ่ เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง วิ่งสิ วิ่งต่อไปสิ เสียงปีศาจร้ายดังแว่วออกมา ข้าชอบเหยื่อที่ดิ้นรนต่อสู้เอาชีวิต ฮ่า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  พรานบุญถิ่นกัดฟันแน่น พยายามควบคุมลมหายใจที่หอบถี่ สมองของเขาเริ่มนึกถึงคาถาอาคมที่เคยร่ำเรียนมา หวังว่าจะมีบทใดบทหนึ่งที่สามารถสยบเสือสมิงได้ แต่ความกลัวทำให้ความคิดของเขาสับสนวุ่นวาย นึกอะไรไม่ออกเลยสักอย่าง เขาวิ่งต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงลานโล่งเล็กๆ แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอให้มองเห็นรอบๆได้ชัดเจนขึ้น ทันใดนั้นร่างของปีศาจสาวก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ยืนขวางทางอยู่ ดวงตาสีเหลืองอำพันเรืองแสงในความมืด ริมฝีปากแย้มยิ้ม เผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคม พรานบุญถิ่นชะงักกึก รีบยกปืนขึ้นเล็ง แต่มือยังคงสั่นไม่หยุด อย่า อย่าเข้ามานะ เขาตะโกนเสียงสั่น ปีศาจสาวหัวเราะเบาๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้น เจ้าคิดว่าอาวุธธรรมดาของเจ้าจะทำอะไรข้าได้หรือ พรานบุญถิ่นกลืนน้ำลายอึกใหญ่ สมองยังคงพยายามนึกถึงคาถาที่อาจช่วยได้ ขณะเดียวกันก็ค่อยๆถอยหลังไปทีละก้าว ปีศาจสาวก้าวตามมาช้าๆ ราวกับแมวที่กำลังเล่นกับเหยื่อก่อนจะโจมตี จะด้วยความโชคร้ายที่เข้ามาซ้ำหรือไม่ทันใดนั้น เท้าของพรานบุญถิ่นก็สะดุดรากไม้ใหญ่ เขาล้มลงกับพื้นอย่างแรง ปืนในมือหลุดกระเด็นไป ปีศาจสาวฉวยโอกาสนั้นพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เล็บแหลมคมงอกยาวออกมา พร้อมจะฉีกร่างของเหยื่อ ในวินาทีวิกฤตนั้นเอง สมองของพรานบุญถิ่นก็นึกถึงคาถาบทหนึ่งได้ เขารีบท่องออกมาเสียงดังโดยไม่รอช้า มันคือคาถาหัวใจท้าวเวสสุวรรณ เมื่อเสียงสวดคาถาดังขึ้นเท่านั้น ปีศาจสาวชะงักกลางอากาศ ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ร่างของมันถอยกรูดไปยืนเบียดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ พรานบุญถิ่นฉวยโอกาสนั้นลุกขึ้น คว้าปืนที่ตกอยู่ไม่ไกล ขึ้นมาประทับบ่า ส่วนปากก็พร่ำบนบริกรรมคาถาหัวใจท้าวเวสสุวรรณ จากนั้นก็ต่อด้วยคาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ เป่าลงที่ปืนแล้วเล็งจับไปที่ร่างของหญิงสาวปีศาจ ปั้ง เสียงปืนดังสนั่นป่า คราวนี้ปืนที่ถูกเสกเป่ากับมนต์คาถา ปล่อยลูกกระสุนพุ่งตรงเข้าปะทะร่างของปีศาจสาวอย่างจัง อะไร ปีศาจสาวร้องขึ้น เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่น ร่างของปีศาจสาวสั่นสะท้านรุนแรง ถอยหลังทรุดตัวลงกับพื้นดิน ปีศาจสาวทรุดลงกับพื้นดิน ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด เลือดสีดำไหลออกมาจากบาดแผลที่ถูกยิง เขารีบสลัดเปลี่ยนกระสุนแล้วย่างเดินเข้าไป หมายจะยิงซ้ำให้จบสิ้น ใบหน้าของเขาเคร่งเครียด ตาจับจ้องไปที่ร่างของปีศาจที่กำลังทุรนทุราย แต่ทว่าเมื่อพรานบุญถิ่นเข้าใกล้ในระยะเพียงไม่กี่ก้าว ปีศาจสาวพลันเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาสีเหลืองอำพันเรืองแสงวาบขึ้นมาอย่างน่ากลัว ริมฝีปากของมันแย้มออกเป็นรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง เจ้าคิดว่าจะฆ่าข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ เสียงของปีศาจสาวดังขึ้นแหบพร่าและเต็มไปด้วยความอาฆาต ทันใดนั้นร่างของปีศาจสาวก็เริ่มเปลี่ยนแปลง กระดูกและกล้ามเนื้อขยับเคลื่อนใต้ผิวหนัง เส้นขนสีดำงอกออกมาปกคลุมทั่วร่าง ใบหน้าของมันยืดยาวออก กลายเป็นปากและจมูกของเสือ เล็บมือและเท้ายาวและแหลมคมขึ้น พรานบุญถิ่นตกตะลึง ชั่ววินาทีที่เขาลังเลด้วยความตกใจ ปีศาจที่กลายร่างเป็นเสือตัวใหญ่ ก็พุ่งกระโจนเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว เขี้ยวและกรงเล็บพร้อมที่จะฉีกร่างของเขา เฮ้ย พรานบุญถิ่นร้องออกมาด้วยความตกใจ พยายามยกปืนขึ้นเล็ง แต่ก็ช้าเกินไป ร่างของเสือปีศาจพุ่งชนเข้าใส่เขาอย่างจัง ทำให้เขาล้มลงกับพื้น ปืนในมือยกขึ้นป้องกันคมเขี้ยวที่กำลังจะงับคอของเขา เสือปีศาจคำรามดังลั่น กรงเล็บแหลมคมตวัดลงมาที่ร่างของพรานบุญถิ่น เขาพยายามยกแขนขึ้นป้องกันใบหน้า เขารู้สึกถึงความเจ็บแปลบเมื่อกรงเล็บข่วนลงบนเนื้อแขนของเขา กรงเล็บอุ้งตีนด้านหลังของมันก็ คราวนี้เจ้าหนีข้าไม่พ้นแน่ เสียงของปีศาจดังออกมาจากปากของเสือ ฟังดูน่าสยดสยองยิ่งกว่าเดิม พรานบุญถิ่นรู้ดีว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต เขาต้องทำอะไรสักอย่างและต้องทำเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้น เขาจะกลายเป็นอาหารของปีศาจร้ายอย่างแน่นอน มือข้างหนึ่ง เขาพยายามไขว่คว้าหาอะไรก็ตามแต่ที่จะสามารถช่วยเขาได้ในตอนนี้ กระทั่งไปคว้าได้กิ่งไม้ เขาก็ยกขึ้นเสียบเขาที่ดวงตาข้างหนึ่งของเสือสมิง โฮก มันกรีดร้องดังลั่น พร้อมกับพละออกจากร่างของเขา ไปยืนใช้ขาหน้าพยายามเขี่ยกิ่งไม้ออกจากดวงตาของมัน เขาตั้งหลักได้ก็พยายามสะกดกลั้นความเจ็บปวด ถีบร่างถอยหนีไปตั้งหลักอยู่ที่โคนต้นไม้ มืออันสั่นเทาที่โชกไปด้วยเลือด พยายามยกปืนเล็งไปที่ร่างของเสือร้าย พรานบุญถิ่นพยายามควบคุมมือที่สั่นเทา หยาดเหงื่อผสมกับเลือดไหลลงจากหน้าผาก สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เสือสมิง ซึ่งกำลังดิ้นรนเพื่อดึงกิ่งไม้ออกจากดวงตาของมัน เสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวของมันดังขึ้นเป็นระยะ เขาเล็งปืนไปยังเสือสมิงที่เริ่มหันหน้ากลับมา เสียงฟันที่ขบกันแน่นดังก้องเข้ามาในหูเขา เขารู้ดีว่าถ้าเขายิงพลาด มันจะเป็นจุดจบและอวสานของเขาในทันที เขารอจังหวะที่เสือสมิงร้ายวิ่งเข้ามา และจังหวะนั้น เปรี้ยง เสียงปืนดังสะท้อนก้องไปทั่วป่า กระสุนพุ่งตรงเข้าที่กลางหน้าของเสือสมิง ก่อนที่มันจะกระโจนเพียงเสี้ยววินาที มันหยุดชะงัก หน้าขมำลงกับพื้นดิน ร่างใหญ่โตของมันถลายครูดมากับพื้นมาหยุดที่ปลายเท้าของเขา พรานบุญถิ่นหายใจหอบ มือทั้งสองข้างที่พยุงปืนก็ตกลงที่ตัก แขนทั้งสองข้างไร้ซึ่งเรี่ยวแรงที่จะยกปืนขึ้นต่อ เขามองร่างของเสือสมิงที่นอนนิ่งอยู่ตรงหน้า ดวงตาทั้งสองข้างค่อยหรี่ลง ความเจ็บปวดแล่นปราดเข้าสู่ร่างกายทำให้สติสุดท้ายของเขาค่อยๆ ดับวูบลง รุ่งเช้าวันต่อมา หยดน้ำค้างอันเย็นเฉียบ กระทบลงใบหน้าและร่างกายของพรานบุญถิ่น ความเย็นนั้นปลุกสติให้เขาค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้น ใบหน้าที่ซีดเชียวของเขาส่ายไปมา และเมื่อสายตาปรับสภาพจนมองเห็นได้ชัด ก็มองเห็นร่างของเสือที่ยังคงหมอบนิ่งอยู่ปลายเท้า เขาค่อยๆ ยันร่างอันเจ็บปวดปานเอาภูเขาทั้งลูกมาทับไว้ เมื่อลุกขึ้นได้ก็เหลือบมองไปที่ร่างของเสืออีกครั้ง ก่อนจะหอบสังขารเดินออกจากป่า หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา พรานบุญถิ่นก็ไม่เข้านั่งห้างอีกเลย เว้นเสียเก็บของป่าในบริเวณชายดงใกล้ๆหมู่บ้านเท่านั้น